สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญวิถี ช่องฝั่งธรรมะออนไลน์ พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะใช้เวลาในแต่ละตอน เพื่อกลับมาฟังเสียงของหัวใจตัวเอง และเติมพลังแห่งความสงบ ให้กับชีวิตที่วุ่นวายในแต่ละวันค่ะ วันนี้ ดิฉันอยากพาทุกท่านมารำลึกพร้อมรับฟังคำสอนที่งดงามมากๆ เป็นคำสอนของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยท่านได้พูดถึงความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ชีวิตมนุษย์ แปลอีกอย่างว่า ผู้มีจิตสูง เพียงประโยคเดียวสั้นๆ แต่ลึกซึ้งอย่างยิ่งค่ะ ผู้มีจิตสูงนั้น หมายความว่าอย่างไร ไม่ใช่สูงด้วยตำแหน่ง ไม่ใช่สูงด้วยฐานะ แต่สูงด้วยปัญญาที่มนุษย์มีเหนือสัตว์ทั้งปวง มนุษย์เรารู้จักคิด รู้จักเปรียบเทียบ รู้จักแยกแยะว่าอะไรดี อะไรชั่ว อะไรควรทำ และอะไรไม่ควรทำ มนุษย์รู้จักละอายต่อบาป รู้จักเกรงกลัวต่อผลของบาป สามารถพัฒนาตัวเองได้ สร้างความดี สร้างสรรค์ศิลปะ วัฒนธรรม ศาสนา All come from the human mind ทั้งหมดนี้คือสัญลักษณ์ของคำว่า จิตใจสูง ที่ทำให้มนุษย์นั้นแตกต่างจากสัตว์ทั้งหลาย มากันที่เรื่องของปัญญา รัตนะของมนุษย์ สมเด็จพระสังฆราชทรงตรัสไว้ว่า ปัญญาเป็นดั่งรัตนะ คือแก้วอันประเสริฐ ที่ส่องนำทางชีวิต เพราะปัญญาทำให้เราเห็นเหตุ เห็นผล รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ รู้ว่าอะไรนำทุกข์มาให้ รู้จักป้องกันตัวเองจากความผิดพลาด และรู้จักเลือกเส้นทางที่ดีในชีวิต นี่คือสิ่งงดงามที่มนุษย์ได้รับจากการสั่งสมบุญบารมีมากกว่าสัตว์อื่นทั่วไป แต่ถึงจะมีปัญญา จิตก็ยังถูกความมืดบดบัง สมเด็จพระสังฆราช ทรงตรัสต่ออย่างลึกซึ้งว่า ถึงแม้มนุษย์จะมีปัญญาสูงกว่าสัตว์ แต่ก็ยังมองผิดเป็นถูก เพราะถูกกิเลสและกรรมเก่าบดบังใจ คำว่าความมืด ในที่นี้หมายถึงอะไร ก็คือกิเลสในใจเรานั่นเองค่ะ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉา ความยึดมั่นในตัวตน ความอยากที่ไม่รู้จบ แม้คนจะมีความรู้มาก เรียนสูง มีประสบการณ์เยอะ แต่ถ้าจิตถูกกิเลสห่อหุ้ม ก็ยังพลาดยังหลงยังทำผิดได้ ในส่วนของกรรมเก่า นั่นเปรียบเสมือนเงาที่ตามมาบดบังปัญญา นอกจากกิเลสแล้ว ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่สมเด็จพระสังฆราชทรงเน้น นั่นก็คือกรรมเก่า หรือความเคยชินเดิมๆในใจ ที่ตามเรามาทุกภพทุกชาติ เช่น ความคิดเชิงลบที่สั่งสมมานาน นิสัยใจร้อน ความเคยชินที่มองโลกในแง่ร้าย ความยึดติดที่แก้ไม่หาย เหล่านี้เป็นเงาที่ทำให้ใจของเรามืดลง มองความจริงไม่ชัด ตอบสนองต่อเหตุการณ์แบบผิดๆ และหาทางออกของชีวิตได้ยากขึ้น ทีนี้เรามาต่อกันที่ เรื่องของหน้าที่ของมนุษย์ คือการเพิ่มแสงสว่าง ลดความมืด เมื่อเรารู้ว่าใจมีทั้งด้านสว่าง และด้านมืด เราก็จะรู้ว่าหน้าที่ของเรา คือการสร้างความดี การเจริญสติ การฟังธรรม การรักษาศีล และการชำระจิตใจให้สะอาดขึ้นทีละน้อย ชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยน เมื่อใจเราค่อยๆสว่างขึ้น สมเด็จพระญาณสังวร ต้องการให้เราเห็นว่า มนุษย์ มีพื้นฐานจิตใจที่ดีอยู่แล้วเป็นทุนเดิม มีปัญญาอยู่แล้ว มีความสว่างอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกความมืดในใจบดบัง หน้าที่ของเราก็คือทำให้แสงนั้นชัดขึ้นสว่างขึ้น เหมือนการเช็ดกระจกที่มีฝุ่น เมื่อเช็ดออก ความใสก็ปรากฏเอง แล้วคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมต้องพยายามเป็นผู้มีจิตสูง เพราะจิตสูงไม่เพียงทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แต่ทำให้เรานั้น ทุกข์น้อยลง เห็นความจริงมากขึ้น ไม่สร้างกรรมเพิ่ม และเดินไปสู่ทางแห่งการพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ใจที่สูงไม่ได้หมายถึงความยิ่งใหญ่ แต่หมายถึงความดี ความงาม ความสะอาดในใจ ที่ส่งผลให้ชีวิตสงบขึ้นมากจริงๆ ในช่วงท้ายของรายการ อยากเชิญชวนทุกท่าน นั่งนิ่งๆสักครู่ ให้ใจผ่อนคลาย ให้ลมหายใจผ่อนลงเล็กน้อย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ตั้งสติ หลับตา นึกภาพ อิริยาบถของตัวเอง ว่าในขณะนี้นั้น กำลังนั่งอยู่ ยืนอยู่ หรือกระทำอันใดอยู่ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้หัวใจของเราอยู่ในด้านสว่างหรือด้านมืด เราได้ทำอะไร ให้ใจสูงขึ้นหรือยัง วันนี้เราละเว้นสิ่งที่ไม่ดีสักอย่างหรือไม่ วันนี้เราพูดคำที่ทำให้ใครสบายใจสักคำหรือยัง วันนี้เราให้อภัยใครสักคน หรือได้ให้อภัยตัวเองแล้วหรือยัง วันนี้เราได้หยุดฟังหัวใจตัวเองแม้เพียงหนึ่งนาทีหรือไม่ วันนี้เราได้ทำให้ใจตัวเองนั้นเบาสบายขึ้นบ้างแล้วหรือยัง วันนี้เราตั้งสติก่อนพูดก่อนทำ คิดก่อนที่จะทำสิ่งต่างๆแล้วหรือยัง วันนี้เราได้มองเห็นบางสิ่งตามความเป็นจริงมากขึ้นกว่าเมื่อวานแล้วหรือไม่ นี่เป็นเพียงคำถามเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยปลุกแสงแห่งปัญญาในใจ ให้ค่อยๆสว่างขึ้นทีละนิดทีละนิด มนุษย์ ผู้ถูกเรียกว่า มีจิตใจสูง เพราะมีปัญญาเหนือสัตว์ทั้งปวง แต่ปัญญานี้ถูกบดบังด้วยกิเลสและกรรมเก่า หน้าที่ของเราคือเพิ่มแสงสว่างภายในใจ และพัฒนาตนเองให้เป็นมนุษย์ที่แท้จริง ด้วยคุณธรรม ขอบคุณที่ร่วมเดินบนเส้นทางธรรมกับดิฉัน ช่องปุญญวิถี ขอให้วันนี้เกิดแสงเล็กๆ ที่อบอุ่นในหัวใจของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ